สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบานำครับ
จับกุ้งกันนะค่ะ จับกุ้งเต้นกัน พูดอะ เฮ้ยมาก้อยกุ้งนำกันมื้อนี่ เบิงเบิงเบิงล่างให้สะอาดล้างสองน้ำแล้วล่ะ อันสอนอันสอนเพิ่นอัน แต่ว่ามื้อนี้บ่ถือกุ้งหลายสั่นเพิ่นว่าน่ะ
กุ้งบ่หลายแต่ปลาหลงหลาย
ตาหลงตรงเนาะ เฮากับบ่มีผู้ใดเฮ็ดตรงเป็นนี่เนาะก็ไม่ต้องมีหม่องเฮ็ดตรงหม่องหยังเฮาก็ไปเลยไปยามตรงอยู่เด้ อ่ะจริงๆอยากยามตรงแบบโบราณนะบ่อยากยามตรงแบบซุมื้อนี้ดอก
แบบไหนเธอ
แบบว่าเป็นตรงเปิดแล้วเฮาไปตักเอานะมันค่อยเห็น คันตรงคือซุมื้อนี้ย่านงู
อืม
บางทีงูเห่าแต่ติดตรงพี่น้องเอาออกบ่เป็นละบัดเนี่ยคนย่านงูเนาะ
เดี๋ยวเลือกจะเบิ่ง
เอ้ยโตเป็นผู้น่ะเพิ่นลอยอยู่พี่ มาเบิ่งเบิ่ง อย่าให้เพิ่นเต้นหลายเท่าล่ะพี่น้องอื้อ แต่เพิ่นนอนอยู่ซื่อล่ะมื้อนี้สิพาก้อยกุ้งเต้นเด้อค่ะก็ยังมีบางโตที่เต้นอยู่ แล้วเสริมเฮ็ดให้เพิ่นสลบซื่อๆก็แล้วนอนไปโดนเติบแล้ว
อืม
กุ้งสดๆค่ะ นี่พี่น้องเครื่องลาบเฮา เฮ็ดกุ้งเต้นคือจังร้านเพิ่นเนาะเอาฝามาปิดแล้วเพิ่นก็บีบใส่เทื่อเดียวแล้วก็เขย่ากุ๊ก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 โลดเด้ แต่ว่าก็ก้อยกุ้งเต้นของเฮานี่ล่ะ ใส่ผักนาวลงไปก่อน
เริ่มละ
นั่นนั่นนั่นเต้นแล้วบัดนี้ โอ้ เอาเอา
เต้นละเต้นละ
สีส้มๆแน่ค่อยแซ่บพี่น้อง บางมื้อก็ถือกุ้งงามไปซิดเบ็ดดอกว่าไม่ค่อยได้กินหลายไม่ค่อยได้กินดูเด้
อืม
มื้อวานน่ะมีพี่น้องเพิ่นอันส่งคอมเมนต์มาให้ สาวเสริมเฮ็ดกุ้งเต้นกินจากมื้อแน่ว่าซั่นเสริมก็เลยว่าเอา พอดีล่ะคิดอยากอยู่พอดี ใส่เครื่องลงไปกัน
ใส่อย่างก่อนเถอะ
ตะไคร้แล้วค่ะเครื่องเพิ่น ตะไคร้พริกสด แล้วก็หอมแค่นี้ล่ะ
อืม
ปึ๊บอ่าลงไปก่อนนะคะตามด้วยพริกไปเนี่ย พริกสด พริกสดกับหั่นคือกัน
อืม แดงครึ่งๆแล้วใส่ลงไปเลยดิ น่าเต้นแล้วครับเต้นแล้วเต้นอีกแล้ว อืม
เดี๋ยวค่อยกินกับเอาค่ะ หอมเปรย์หอมป้อมผักแพรวผักแพรวนี่คือขาดไม่ได้เลยเด้อพี่น้อง
เข้ากันแล้วดิ
ก้อยอันลาบกุ้งกุ้งเต้นเนี่ยต้องมีผักแพรว ถ้าเสริมสิสั้นเอาที่นี่ ก็สิใส่ไปหมดเลยนี่ ฮึบอ่าลงไป ก้อยกุ้ง กับข้าวด้วยมือสีส้มๆขัวค่ะ
นี่ เอาฝามาปิดหรอบ่ฝานี่
แมน
อืม
ขัว
พริกผง
พริกป่น
น้ำปลา
ไปหัวค่ะ
เต้นจะเธอเต้นละเต้นละ
น้ำปลา
ขาดไม่ได้ครับน้ำปลาครับ
อย่าลืมน้ำปลาร้าด้วยค่ะ
อืม ปิดเลย
ปิดกินได้บอกพี่น้องเด้อ ฮึบ อ่ะเขย่าฮึบเอิ้นดู <laughs> อยู่ร้านอาหารปกติเฮ็ดจังซี่เนี่ย
เด้
ทำบ่เกลียดผมครับ
บ่
บ่กล้าซิดแหง อืม โอ้โห
อื ม
สิขนคือเก่า
อืม
เขย่าอยู่แต่ว่าก็สิขนคือเก่า คิดพ่อเนาะบางคนเพิ่นก็มักตำแจ่วกุ้งนะพี่น้องใส่บักกอก ดู
อ่าชิมชิม
เอาซีมซีมซีม
อืม
พี่น้องดู กุ้งเต้น แต่ว่าสาวเต้นละสาวเต้นเต้นเห็นกุ้ง
เอาคุณผักสดๆดีครับ
ผักกระเด้งผักง่ายๆมือนี่ค่ะ บะเขือดอกกระเจียวบักแตงสดเนาะค่ะกินกับปลาหมึก เอฟ ซี เอามาฝากนี่ล่ะ
ครับ
มามาพี่น้องมาก้อยกุ้งกุ้งเต้นเอิ้นว่าหยังบุลาบกุ้งสด ลาบกุ้งฝอยก้อยกุ้งเต้น
ครับ
มีทุกเสือ อืม ไม่ได้กินแบบนี้หนวดมาโดนละ <laughs> อืม อืม
อืมครับ
อืม อืม ต้นงามงาม มันยังก็จะอยู่ในแบบ
โน่
ประมาณต้นขี้มิน
อะไรนะ หลอกยอ
อืม
อืม ไอ้นี่มันกินได้หน่อย
อืม
อืมแม่ก็
ของแซ่บพี่น้องแบบแบบกรอบ ต้มสมได้ต้น ไงไว้อยู่เลยทางเอาทางเอา
ไม่สมเธอครับ
กุ้งกับบักกอกกันเข้ากันเนาะค่ะ ส่วนย้ำนำมันจะเอาไป นี่อย่างก็ ตำตำตำจะบักกอก ไปกินอยู่ร้านนะนะร้านไหนหนองคายเนาะ ปัญหากุ้งมันจะใส่บุญน้อยน้อย
กุ้งผงเหรอ
อืม มีแต่ตัวน้อยๆทอกันหมดน่ะอืมซ้ำเนี่ยเนี่ย อืม
อืม ครับ
อืม มะเขือตกเมื่อละสองบาทไปเลย มีให้มีแบบดินงามๆปลูกไว้มะเขือก็ได้ ยามนี้ก็พอได้กินได้ยามฝนเพิ่นก็พอปลูกได้อยู่ ยกคูสีสูงๆเนี่ย ก็ไม่ได้เล่นต้มหลายมื้อแล้วเด้ เขาติดมือติดมือ อืม อืม ส้มกุ้งก็อยากอยู่ค่ะแต่ว่าลาบแล้วก็เพิ่มก็บ่ค่อยกินอ่ะ
มาลองมาอีกมา
อืม ทำไมมาอย่างส้มกุ้งวะเพิ่น คนเฮ็ดเป็นเฮ็ดเบื่ออย่างนั้น
ถ้าหาเจ้าของ หาบดับเนาะ
มันได้ร่างกายของมันบ่หลับ อืม แม่แดงระวางสมปะน้อยแล้วก็สูตรแซ่บคักขนาด ไม่ได้ขอเรามาซิมกันนะ ขอสูตรเรา
ไม่ได้ไปถามเรากันนะกุ้ง ไม่อย่างกุ้งขายมันได้กำนึงเลย
อืม
ละลายไหมครับ ไม่ถือกัน
มันบ่ถือเขาถือเขา
อืม
บัดผู้เพิ่นหมันบ้าบ่น่ะ เพิ่นไม่ได้ใส่น้ำตัวนี่สำเนีย เพิ่นใส่อีตุ่มเอา ตุ้มกบเอิ้นตุ้มกบลำตุ้มกุ้ง
ตุ้มกุ้ง มือสามโล
สามโลกว่าใส่น้ำหนทางอีกนี่มัน
นี่สนะกุ้งนะ
ว่ามันแองหน่อยเลยแบบนั้น
แล้วก็บักไปไกลอ้อมเวียนเดียว
อืม เนื้อเป็นแต่ไปใส่น่ะ ถาตะแก้วเนี่ย แล้วก็ว่าใส่ขายในบ้านเนาะ กุ้งหลายหลาย ให้หมองพักไปมันมาหมองวางตุ่มนะ ไปเหมาบ้านสาแล้วน่ะ มีแตะกุ้ง
เอาเทียนใส่กุ้งเนี่ย ไหนต้องเป็นนั่นแหละ
อืม
ให้เอ๋ยต้องเรื่อง
เมื่อไรเราการขายเราก็จะเฮ้เออไป
เรียกขึ้น
มาป่าหลายๆ ไอ้ปลากุ้งหลายๆป่ามันอ้วนน่ะ มันกินไม่ได้ป่ะ
น้ำมันเลิกแบบ
อืม อืม ธุรกิจเหมาบ้านเขาก็จะเป็นยังไงพี่น้องเป็น ยกสะดุ้งอยู่หางนี่ก็ยังพอยากตัวละตัวบาทละตัวสองตัว อายุเกินลำป่าบนต้นไม้เมื่อวานเนี่ย ล่าสุดฮอดสามไม้สามไปเลยแปดสี่โลอ่ะ น้ำก็เลือกก็เลือก อุดมสมบูรณ์ เอฟซีมันให้ลูกมาอ่างเขาสม สาวหมวยผมมา
เนี่ยมันจะลุก อืม
พาไปยกสะดุ้งแน่มาสั่น มันเป็นยกสะดุ้งพุ่นนะค่ะ อาจจะไปแบบ มือแรงมันสิมาขายก่อยบุ
อย่างฝนห้ามกว่าแล้วอีกนะ อืมไปสะดุ้งให้มัน เสียงอยู่บ่ เสียงยังอยู่บ่
ไม่รู้ฝนฝนตกกับบ้านหนึ่งตัวน่ะ
บ่แม่เสือไปนี่นะ <laughs> ฟังเสือ
วิธีเก็บได้อยู่เลยพี่น้องแต่ว่ามันเฮ็ดจังได
อ่ะมันก็เก็บไปก่อนฮะ
เนาะสิแซ่ไปฮอดวันนี้สิบ มื้อนี้สิบอะไรล่ะสิบเอ็ด เห็นปะ
ขึ้นเริ่มหนึ่งแล้วคนสินั่นเลยมันก็ใส่ น้ำมันประเทศน้ำมาแรง
อืมสองหมื่นนี่เหรอ
เนี่ย มื้อนี้ก็อะไรแล้วน่ะสิบเอ็ด
อีกสอง
สิบสองมื้ออื่น
อืมอือ
สิบสามมันก็เฮ็ดฮอดเขาน้อยแล้ว
มันจัง
โอ้มันก็อีกสองมื้อพุ่น
น้องสาวเหมือนกันมั้ง
มันสิอยู่ได้บ่พี่น้อง
น้องสาวเหมือนกัน
มื้อน่ะสิบสองแล้ว
มันก็บ่เป็นหยัง
มื้อเพิ่นกันเอาไปขายเพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว เอาเพิ่นอุ่นเอามื้อฮื้อมาก็เป็นห่อรถเด้ สิบสามก็ห่อแล้วเด้ สิบสามก็ห่อก็อันยามแลงเขาก็บะยายห่อก็น้อยดิ ยี่สิบสามพอดีตื่นเช้ามาก็มันห่อก็น้อยบ่ล่ะ ยามแลงมาห่อห่อห่อไปยาย แต่ว่าเขาเพิ่นก็ต้องซื้อตั้งสิบสองพุ่นละ เพราะสิบสองมันซื้อไว้ ซื้อไว้
เพิ่นเริ่มตัดใบตองตัดหยังนะ
อืมมื้ออื่นก็ตัดตอน
เพิ่นตัดตองขายเป็นมัดเป็นมัดอยู่มือ
ก็มาบอกวิธีเฮ็ดบ้านนี่ว่า ตัดตัด
พายุลมฝน
เอาก็ตัดสองก้านสามก้านห่อก็น้อย
อืม
ฝนดีอยู่แต่ว่าลมบ่แห้ง
ตัด เอางานเฮียนนั่น
ว้าวเหรอ
ใบตองน่ะบ่ต่อยเด้ปีนี้บ้านผู้ใดก็ได้
ตัดลงจากสองสามก้านมันมันมันแดด อืมใครล้มถือ
ตอนนี้ลงกล้วยเหียนต้นนี้นะ
บ่ค่อยลม
เนาะ
อันย้ายมาตัดเฮ็ดห่อก็น้อยนี่บอกย้ายตัดแค่สองก้าน ห่อเขาน้อย อืมมันต้องเป็นต้องปลูกแซมกัน แต่มันจะปลูกต้นไม้แซมกันต้นทุเรียนก็มีต้นอื่นอีกเยอะไปแง่
เออคือเราไง
อืม
คือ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 
อืม
ใช่จริงหรือว่า
ไอ้บ่าใส่สิละคิดพ่อส่งอหย่างเขาเอิ้น
ขากล้วย
ส่งหากล้วยเนาะ
อืม
ที่เขาซื้อมามัดเอวเอานะก็กิน
สองผืนพอนะผืนหนึ่งสีชมพูใส่ไว้ คนหาแล้วหาเนี่ย สองผืนใส่
อืม มาครับครับ
แบบนั้น
โอ้กล้วยผมจำมั้ง
แต่ว่าหลายก็ดอกกระเดือสักไอ้แบง
สี่สิบเลย
แบงเอาไปไว้ฟิตเบ็ด
อืม แซ่บครับ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ ตอนเอ็นเรา เดี๋ยวเราคิดเลย คือรู้
อืมเขา เฮ้ยไก่มาเป็นตึกสะดุ้งยกหอมปะ
พ่อลุงกำลังอั่นบ่รู้ว่าเพิ่นจะมาตึกสะดุ้งหรือยังกำลังลงไปแล้วเด็ดผักบุ้ง
เศร้าแล้ว
อยู่ในน้ำหั่น
ไม่มาขึ้นมาบ่
หั่นน่ะ
ไม่มาขึ้นมาบ่ขอยไปเห็นมัน
กัน
แสดงว่าเพิ่นมาได้
มันเต็ม
นี่เด้ ทางลงคาเครื่อง
อืม
น้ำไหลอยู่ดิน้ำท่วมหนทางอะ
อืมอืม
อืมอิ่มแห้งครับแซ่บ
อิ่มแล้ว เอาละเนาะค่ะสำหรับเช้านี่สมกับเสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะมื้อนี้ ไปซื้อกุ้งเต้นเนาะค่ะแต่ว่าบ่อยากให้เพิ่นเต้นก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนอนกัน <laughs> แซ่บๆน้ำกันก้อยกุ้งค่ะมื้อเนี่ยจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ